สวนธนภัทรสกลนครสวัสดีครับ สำหรับไผ่กอนี้นะครับเป็นไผ่ยักษ์น่าน มีเพื่อนๆที่ติดตามอยู่นะครับต้องการให้ทางผมเอง ถ่ายนะครับเพื่อที่จะ ดูว่าตอนนี้เขาโตแค่ไหนแล้วนะครับ สำหรับผมเองเท่าที่ ดูของเพื่อนๆด้วยนะครับที่ปลูก โดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคใต้นะครับปลูกพร้อมๆกันคือ ไปขนาดประมาณ4นิ้วแล้วก็มีนะครับของผมเองน่าจะอยู่ประมาณสัก2นิ้วนะครับ ก็เริ่มสวยนะครับก็ยังไม่ได้แต่งกอนะครับตั้งใจจะทำการตอนกิ่งด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเขาขึ้นเป็นลำใหญ่แบบนี้นะครับเราจะตอนกิ่ง ลำบากคือต้องตัดยอด นะครับเพราะฉะนั้น จะเว้นเอาไว้ เพื่อจะทำการตอนกิ่งก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับไผ่กอนี้ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามทางสวนมานะครับ ก็จะทราบว่าผมสั่งเป็นเง่ามานะครับเป็นเง่าสด จำนวน3เง่านะครับแล้วก็ ทำการลงปลูก ก็รอดแค่1เง่านี้นะครับคือต้นนี้เลยปัจจุบันคือ น่าจะรอดแล้วล่ะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูฝน ยังไม่ได้ทำช่วงโคนเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำโคนแล้วก็ใส่ปุ๋ย นะครับจุดนี้คือถ้าเราตอนกิ่งก็จะได้นะครับ แต่ไผ่ยักษ์น่านจะขยายพันธุ์ยากนิดนึงนะครับเดี๋ยว จะลองดูนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ ถ่ายมาให้ชมแล้วนะครับเนื่องจากมีน้องอยู่สัก 2-3 ท่าน ต้องการให้ผมถ่ายว่า ปลูก ไผ่ยักษ์น่านนะครับในพื้นที่ภาคอีสาน เขาจะโตหรือไม่นะครับ ก็ตัวนี้น่าจะประมาณ ข้อมือผมได้นะครับประมาณแขน เริ่มสวยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูหน่อ ไผ่ยักษ์น่านแท้นะครับ <laughs> ทางสวนเองปลูกไผ่ยักษ์น่านก็จะมีอยู่อีกโซนหนึ่งนะครับ ได้จากน้องอีกหนึ่งท่านตัวนั้นจะเป็นต้นที่ลงถุงชำไว้นะครับเป็นเง่าเป็นลักษณะเง่าเหมือนกัน รวมทั้งมีไผ่ยักษ์ปักกิ่งด้วยผมปลูกแล้วเปรียบเทียบกันผมว่า มันคล้ายกันมากเลยนะครับก็เดี๋ยวให้เขาใหญ่อีกหน่อยหนึ่ง ค่อยๆถ่ายหรือถ้าเพื่อนๆจะแวะมาชมก็มาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่า มันใช่สายพันธุ์เดียวกันหรือไม่นะครับ